P11C ครับ ปั๊มสาย
EM 100
ครับ
หรือ M14 มีให้เลือกเยอะครับ
พวกตระกูล 3M ทั้งหลายนี่แหละ
ใช
FM 3M
่ครับ
แล้วก็พวกนี้นะพี่โอ้โหอะไรเนี่ย V8
ตรงนี้เป็น V8 ครับ
โบคู่นะฮะ380แรงเครื่องของ New Profia
ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ
แรงเซฟตัวนี้นี่คือ ISUZU 6SD
จะมีทั้ง270แรงแล้วก็มีทั้ง320
สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับมาครับคลิปนี้ครับพามาชมกับพวกเครื่อง Big Box ตัวใหญ่กันที่วางในพวก10ล้อนะพี่เนาะ
ใช่ครับจะเป็น10ล้อ12ล้อ
ครับ
ที่จะเป็นบล็อกที่เป็นหัวหมู17ที่เป็นบล็อกใหญ่ที่จะรอบมาเต็มแรงมาเต็ม
ครับ
ก็จะแนะนำเป็นพวกP11C
ครับ
มีทั้งปั๊มสายมีทั้งความมันเร็ว
ครับ
นะครับตัวนี้จะแนะนำอย่างนี้ถ้าเป็นปั๊มสายตรงรุ่นบ้านเราท่อคู่ที่ใส่กับพวกเมกาหัวเมกาเป็น10ล้อโดยตรง
ครับ ครับ ครับ
เราจะดูตรงนี้ว่า เป็นท่อคู่ด้านหน้ายื่นด้านหน้าแบบนี้เลยครับ
อ๋อทรงนี้
ตรงนี้คือตรงรุ่นบ้านเราแน่นอนที่ไปใส่กับพวก10ล้อเมกานะครับแต่ถ้า เราจะไปวางกับพวกหัว S700 พวกโปรเฟีย
ครับ ครับ
ต้องเล่นเป็นบล็อกเจนท่อโค้งแบบนี้
ตรงรุ่น
ใช่ครับจะเป็นตรงรุ่นไม่ต้องแปลงอะไรเลย
โอ้นี่ครับ
นะครับ
อันนี้คือเป็นปั๊มสายหมดเลยโซนนี้กี่ตัวเนี่ย
ใช่ครับเป็นปั๊มสายทั้งหมดเลย
8ตัวตรงนี้
ใช่ครับ
P11C หมดเลย นี่ครับใครชอบปั๊มสายนี่เลยฮะเพราะว่าคนชอบปั๊มสายมีคอมก็มีแล้วแต่ใส่งาน
ใช่ครับ
เพราะว่าบางพื้นที่นี่คือเอื้อมเลยกว่ากับพวกปั๊มสายมากกว่าพวกช่างเชิงอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ
P11C ครับ ปั๊มสาย เสียงดุดันจริงๆ ไม่มีไอนะครับ แน่นๆเลย ปั๊มสายตรงรุ่นบ้านเรา นิ่มๆนิ่มๆ เบิ้ลรอบพี่ ท่อน้ำอินเตอร์ครบครับ นี่ครับแท้มาเลย
ผมพามาโซนด้านนี้เดี๋ยวนี้ผมพามาดูตระกูลที่หายากๆที่เป็นเครื่องญี่ปุ่นคัสเกตนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็จะเป็น ES 700ที่คนหา จะเป็นเครื่องสวยๆ ลองดูสภาพด้านนอกได้ ตัวนี้คัดเกตจริงๆ
แดงแป๊ดเลย โอ้โห สวย อันนี้ท่อไอดีบน
ใช่ครับ
เลี่ยมๆเลย เลี่ยมกริป นะครับอันนี้ก็เป็นพวก
หรือว่าใครที่ยังมองหา บล็อกเดิมอยู่เป็น EM 100 หรือ
ครับ
M10C
ครับ
มีให้เลือกเยอะครับ
พวกตระกูล 3M ทั้งหลายนี่แหละ
ใช
FM 3M
่ครับ
240แรงใช่ไหมอันนี้
ใช่ครับ240แรงครับแต่ถ้าเป็นปั๊มใหญ่เลย
โอ้โห ครับ
260แรงแน่นอน
อ๋อ26
ใช่ครับ
นะฮะ นี่หลายตัวมากนะครับที่อยู่ตรงนี้
ใช่ครับมีให้เลือกหลายตัวครับ
นี่ครับหรือว่าใครอยากได้พวก JO8 โน่นมีเหมือนกันโบอินเตอร์นะครับซึ่งอยู่ในซีรีส์ของ6ล้อ
ใช่ครับ
ซึ่งคลิปนี้อยู่ในซีรีส์ของ10ล้อนะฮะนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกEM 100แล้วครับพวกนี้
ใช่ครับตัวนี้จะเป็น EM 100
นะครับผม
มีให้เลือกหลายตัวเหมือนกันครับ
แล้วก็พวกนี้นะพี่โอ้โหอะไรเนี่ย V8
พวกนี้เป็น V8 ครับ
ครับ
เป็นเครื่องที่ไปใส่นิยมไปใส่กับเรือ
เรือตุดทราย
ดูดทราย
โอ้โหนี่บอกเลยว่าชอบมากพวกนี้
ใช่ครับ พวก F17D พวก F20 พวกนี้
เนี่ยนะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นพวก
K13C K13D ครับที่จะไปอยู่กับพวกโปรเฟียหรือ
K13C
S700 ก็ได้ใครที่ชอบแบบ
ปรับสาย
กำลังลั่นๆหน่อยแนะนำ K13 ครับ
แรงจริงตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ เนี่ย โอ้โหแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ความประหยัดหน่อยก็ข้ามไป E3C
ข้ามไปที่คอมมอนเร็ว
ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น E3C EGR กลมตัวนี้
ใช่ครับ
ต่อมาก็เฮ้ยพี่โบคู่พี่อันนี้
ใช่ครับเป็นโบคู่
แรงประหยัดนะครับ L9 โบคู่
380 แรง AO9 ครับผม
โอ้โหนี่ฮะ
ตัวนี้จะมีทั้งเทอร์โบเดี่ยวที่เป็น344ทั้งเทอร์โบคู่ที่เป็น380แรง
โบคู่นะฮะ380แรงเครื่องของ New Profia
ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ
แรงเซฟตัวนี้
มีหลายตัวให้เลือกมากคัดเกรดสวยๆทุกตัวครับ
6ตัวโอ้โหเยอะมาก
มีเยอะครับด้านนี้ก็มีอีก
L9 อันนี้โบเดียว
ใช่ครับ
EGR กลม นี่ฮะ
วางกับพวกวิกเตอร์พวกอะไรได้หมดเลยครับ
กงรุ่นนะพี่นะ
ใช่ครับ
กงรุ่นเลย เนี่ย โอ้โห โดยเฉพาะโบคู่เนี่ยอยากให้ลองจริงครับถ้าเกิดว่าใคร วางจบนะบอกเลยว่า แรงดีมากแล้วเลทมันสวย กำลังดีจริงนะเนี่ยเพราะว่ามีคนวางนะ โอเคใช้ได้เลยนะครับ มาต่อมาก็อันนี้จะเป็นพวก P11 คอม
เดี๋ยวผมพาดูที่เป็น P11C
ครับ
ที่เป็น common rail กล่องบางดีกว่า
เครื่องคอม กล่องบาง
ใช่ครับ เป็นตัวนิยมที่จะไปวางกับ หัวเมกาหรือวิกเตอร์
ครับ ครับ
หรือ S700
ครับ
วางได้หมดครับ
กล่องบางคือมัน
กล่องบางคือจะสามารถ map ได้ แต่ถ้าเป็นกล่องหนานี่จะ map ไม่ได้
แต่ว่าสามารถพ่วงกล่องได้
ใช่ครับ
ประมาณนี้
อย่างนี้ครับสวยๆ
นี่ฮะ
มีคัดเกตเรามีให้หลายตัวครับ อย่างนู้นก็ใช่ อย่างนู้นก็ใช่
ครับ P11C กล่องบาง นะครับนี่ โอ้โห หลายตัวมากเนี่ยคือเห็นฝ่ายอย่างเงี้ยคือเป็นพวกคอมหมดเลย
ใช่ครับ เป็น common rail
โอ้โหนี่ฮะ เยอะมาก นี่ครับท่านใดนะครับใช้ GL8 อยู่ งานดินลากพ่วงนะครับ GL8 เล็กไปนะฮะนี่เลยครับ P11C กลางๆเลย แรงและค่อนข้างจะประหยัดกว่า ประมาณนั้นแล้วแต่งานด้วย
ใช่ครับ
นะครับ แล้วแต่งานจริงอันนี้ประหยัดไปประหยัดนะครับหลายตัวมาก โอ้โห คอมหมดเลยนะครับ ราคาเริ่มต้นประมาณเท่าไหร่นะพี่
ราคาถ้าเป็น common rail เริ่มต้นอยู่ประมาณ140,000 150,000
140,000แล้วเครื่องเดิมสามารถ turn ได้ไหมครับ
turn ได้ครับ
turn ราคาก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเก่า
ใช่ครับ
นะครับผม โอ้โหเยอะมากนะครับ ต่อมาก็พวก ISUZU บ้างนี่คือ ISUZU 6SD นะครับนี่ เยอะมากหลายตัวเหมือนกันพวกนี้นี่กี่แรงเนี่ยพี่พวกนี้
จะมีทั้ง 270 แรง แล้วก็มีทั้ง 320
320
ใช่ครับ 320 อย่างนี้
อ๋อนี่คือ320
ใช่ครับ
นะครับ ถ้า27ประมาณนี้
ใช่ครับ 27
อ๋อรูปทรงเขาจะไม่เหมือนกันภายนอก
จะวางกับพวกหัวเด็กก้า หรือว่าISUZUที่เป็น 10 ล้อ
ได้หมดกัน
ได้เกือบได้หมดเลยครับ
พวกกำลังเขาก็เยอะอยู่ตัวนี้
ใช่ครับ
หรือว่าจะเป็นพวก 6W ก็มีเหมือนกัน
มีครับ 6WF พวก 6WG มีหมดเลยครับ หรือว่า 6UZ ก็มีทั้งฝา เรียบฝาโหนก มีหมดเลยครับ
โอ้นุฝาโหนกโอ้
ใช่
นะครับอันนี้
ตระกูลนิสสันเราก็มีนะ
นิสสันวีอันนี้ก็เป็น
PE6 PF6 เรามีให้หมดครับ
PF6
ใช่ครับ เป็นตัว gen ใหม่ที่สุดละของเครื่องนิสสัน
นี่นะฮะ รถบัสพัดลมนะครับชอบมากเครื่องตัวนี้นะฮะที่นี่มีขายนะอันนี้ก็จะเป็นนิสสัน
ใช่
V8 นะครับนี่เลยครับนี่คือ 6UZ ฝาโหนก 6UZ 1-8 นะครับฝาโหนกอันนี้โบไฟฟ้า นี่ครับใครชอบฝาโหนกที่นี่มีเหมือนกัน 6U38 นะครับ 6SD นี่มีหมดเลย อันนี้คืออะไรครับพี่ 6W
6WF 6WG
โอ้อันนี้ก็เป็นเครื่องตัวใหญ่ของ ISUZU
ใช่ครับ
นี่ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปั๊มสายไหมฮะอันนี้
ตัวนี้ปั๊มสายครับ
ปั๊มสาย นี่ครับ ตัวใหญ่มาก
ครับผม
โอ้โห พวกนี้โดยมากลูกค้าเขาจะไปวางอะไรพี่
จะวางพวกเจนใหญ่ๆที่คนที่ชอบความแรงจริงๆ
โอ้
แต่เขาต้องแบกน้ำหนัก ครับผม
หนักน่าดู บางตัวมันใหญ่จริงบางตัวมันก็ ใหญ่กว่า 6UZ นิดหน่อย นะครับประมาณนี้ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนี่ฮะนี่คือเครื่องยนต์รถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับที่เซียงกงสระบุรี ใครสนใจเครื่องตัวไหนนะครับวางแทนเครื่องตัวไหนสามารถติดต่อหรือว่าโทรมาได้เลยครับสามารถเทิร์นเครื่องได้นะครับก็ยังไงก็ลองคุยกันดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปชมพวกเกียร์หรือว่าอะไหล่หม้อลมอะไรอื่นเนี่ยสโลกลางก็มีใช่ไหมฮะ
มีครับ
นะฮะก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับมาชมกันเลยโอเคเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ